รถไถฟอร์ดหกหกหนึ่งศูนย์ครับ ตัวนี้อุปกรณ์หน้าหลังนะครับ เดิมๆครับ เดิมๆเก้านอก มีตู้ เสื้อลายครับ ครับ รถเช็คเครื่องมาใหม่เรียบร้อยครับ เครื่องดีครับ เครื่องแน่นครับ ควันบ่ขาวครับ ควันดำ สภาพงามๆครับแต่ชุดด้านหน้าก็งาม ตัวนี้เป็นของ อ่า ที่ที่เฟิร์สลำนาลายนะครับ ที่ที่ลำนาลาย ครับ เสียงเครื่องแน่นๆครับ เสื้อลายครับ ด้านหน้าขึ้นลงปกติครับ ตัวนี้เปิดราคาอยู่ที่สองแสนแปดนะครับ สองแสนแปด ด้านหน้าขึ้นลงปกติครับ สภาพดี ครับ